สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีฮะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์วิธีการโอนเงินบาทจากแบงก์ไทยในแอปธนาคารของเรานะ ไปที่บัญชี Wise นะฮะเพื่อสำหรับใช้กับ Apple Pay ของเรานะครับ
วิธีขั้นตอนที่ประหยัดค่าธรรมเนียมที่สุดที่เราเจอมานะฮะ
แล้วก็บางครั้งได้กำไรด้วยนะครับทำยังไง ไปดู
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่านี่คือ
Wise
นะฮะนี่เงินบาทไทยของเรา
สุดเจ๋งแจ๋ว
ไปดูกันเลยว่าทำกันยังไงนะฮะ
ไปดูกันเลย อันนี้ก็คือตารางที่ผมทำไว้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีในการทำครั้งนี้นะก็คือมี สี่ แอปพลิเคชันนะ อันแรกก็คือเงินนะฮะในแบงก์ธนาคารไทยของเรานะครับ อันที่ สอง คือบัญชี Binance TH นะครับ อันที่ สาม คือแอป Neverless นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือ Wise ของเรานะครับ สุดยอดเยี่ยม วิธีแรกนะครับก็คือเราจะมีเงินบาทอยู่ที่ธนาคารไทยนะ เราจะโอนไปที่ Binance นะครับคือการเติมเงินเข้าไปที่ Binance TH นะครับ โดยเติมเป็นเงินบาทเข้าไปก่อนนะครับ ตอนที่ไปที่ Binance ก็จะได้กดที่ฝากเงิน แล้วก็จะได้ใส่บัญชีธนาคาร แล้วก็เลขบัญชีธนาคารของเรานะครับ สิ่งสำคัญก็คือชื่อต้องตรงกันทั้งหมดทั้งสี่แอปพลิเคชันนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะได้ คิว อาร์ code ออกมานะฮะ คิว อาร์ code ก็สามารถนำไปที่แอปพลิเคชันที่เรากรอกไว้ เช่น ผมกรอกที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรก็เอา คิว อาร์ code นั้นไปสแกนจ่ายที่เกียรตินาคินภัทรนะครับ ก็กดโอนตังค์หลังจากโอนเสร็จเรียบร้อยเงินของเราก็จะไปอยู่ที่ Binance เรียบร้อยนะครับ สุดแจ๋วขั้นตอนต่อไปในแอป Binance เหมือนกันนะฮะ เราก็จะใช้เงินบาทของเรานี่นะ ซื้อคริปโตนะ ก็คือซื้อ USDT นะฮะ ซื้อทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็กดจำนวน max แล้วก็กดยืนยันได้เท่าไหร่แล้วก็เอาเท่านั้นมานะครับ เราก็จะได้เป็น USDT นะฮะ ที่เป็นคริปโตของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะถอนคริปโตจาก Binance TH นะ เข้าไปที่ Neverless นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือไปที่แอป Neverless นะครับ แล้วก็ไปที่ฝากก็คือ Deposit นะครับ แล้วเราก็จะเลือก Network นะ อันที่ผมลองใช้แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่ำสุดแล้วก็เร็วที่สุดนะฮะ ชื่อว่า Arbitrum One เดี๋ยวขึ้นชื่อให้แล้วกันนะ ซึ่งมันเร็วมากแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่ำที่สุดนะครับ สิ่งสำคัญตรงนี้ก็คือห้ามเลือก Network ผิดนะฮะ เดี๋ยวเงินจะไม่ไปถึงที่ Neverless นะครับ หลังจากที่กด Neverless แล้วก็เลือก Network เสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็กดว่าจะฝาก USDT นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย เราก็จะได้ address ออกมานะฮะสำหรับโอน USDT ของเรานะครับ จากนั้นกลับมาที่ Binance ที่เราซื้อไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มากรอกถอน withdraw นะครับ แล้วเราก็มาใส่ address ที่เราได้มาแล้วก็ใส่ USDT นะครับ ใส่ทั้งหมดเลย แล้วก็โอนไปทั้งหมดเออตอนนี้ USDT ของเราก็จะไปอยู่ที่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้เงินบาทเราหายไปแล้ว ต่อไปมาที่แอป Neverless นะฮะ แล้วก็จะที่การเทรดนะครับ โดยสิ่งที่เราจะเลือกก็คือยูโรนะฮะ เพราะว่าการรับผ่าน Wise การโอนผ่านยูโรก็คือเร็วมากๆนะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับ สุดเจ๋วเราก็แลกไปเลยปุ๊บ ตอนนี้เราก็จะได้มาเป็นยูโร นะครับ หลังจากที่เราได้ยูโรกันมาแล้วนะฮะ เราก็ขั้นตอนต่อไปคือโอนยูโรนี้ไปที่ Wise นะครับ โดยในบัญชี Wise แล้วก็ไปเลือกบัญชีที่เป็นบัญชีของยูโรนะฮะเราก็จะโอนหลังจากที่ได้ข้อมูลมาแล้วเราก็กรอกให้ครบแล้วเราก็โอนยูโรไปที่ Wise นะฮะ ตอนนี้เราก็จะได้รับยูโรมาที่ Wise ของเราแล้วนะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะเอาไปใช้คือเราอยู่ในประเทศไทยส่วนใหญ่เราใช้เงินบาทนะเราก็เลยต้องแลกเปลี่ยนจากยูโรของเรากลับมาเป็นเงินบาทของเรานั่นเองนะฮะ สรุปผลก็คือเราผ่านทั้งสี่แอปพลิเคชันนี้นะ เงินบาทของเราก็จะไปอยู่ที่ Wise เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมลองทำมาก็คือ ผมลองทดสอบโอน สอง ครั้งนะฮะ แล้วก็ครั้งละ ห้าร้อย บาท สถิติรวมก็คือค่าธรรมเนียมครั้งแรกเสียไปที่ ห้า บาท ครั้งที่ สอง สิบ บาท รวมกันจาก หนึ่งพัน ก็จะเป็น สิบห้า บาท ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ถูกมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยว่าโอนทำไมให้มันวุ่นวาย จริงๆแล้วมันมีวิธีง่ายกว่านั้นนะ คือเราสามารถโอนผ่านตัดผ่านบัตรเครดิตได้เลยนะ คือใช้บัตรเครดิตแทนแล้วก็โอนเข้าไปใน Wise นะ แต่ว่าเราจะถูกหักค่าธรรมเนียมจ่ายสกุลเงินต่างประเทศนะ เพราะว่าเราไม่สามารถโอนเงินบาทเข้าไปใน Wise ได้โดยตรงนะครับ ก็เลยเอาวิธีนี้มานำเสนอกับทุกคนฮะ แล้วก็สามารถไปใช้ได้อย่าง easy นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเดี๋ยวถ้าเติมก็จะอัดหน้าจอมาให้ดูว่าทำยังไงนะ ครั้งนี้ก็เอารูปแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีบัตรแบบนี้นะครับ นี่หน้าตาแบบนี้ หรือจะอยู่ใน Apple Pay ในโทรศัพท์ในนาฬิกาของเราก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สุดยอดเยี่ยม
แล้วก็สุดท้ายคือ Apple Pay นะครับสำหรับผูกบัตรเข้าไปในนี้หน่อยนะฮะ สุดเจ๋งแจ๋วใช่ไหมล่ะ
สวัสดีครับ